ถ้ามีเวลาออกกำลังกายควรจะออกกำลังกายให้เยอะๆยิ่งเยอะยิ่งดีหรือเปล่า
เยอะมากก็ไม่ดีค่ะบางคนยิ่งออกกำลังกายเยอะ
อ้าวเหรอ
ยิ่งรู้สึกไม่สบายง่ายอืม
แล้วมันจะมีเกณฑ์อะไรที่ทำให้เรารู้ว่าเยอะไปแล้วนะจ๊ะเธอแล้วหมออีกแบบหนึ่งสมมติว่าออกกำลังกายแล้วแบบเฮ้ยเหงื่อออกเยอะมากเลยดีใจกับตัวเองมากเลยแสดงว่าเธอเป็นคนที่
ค่ะ
burn ได้ดีหรือเปล่า
ส่วนหนึ่งค่ะ ไม่ใช่ทุกคนที่เหงื่อออกเยอะแล้วจะแปลว่าคุณสามารถแบบมี
หรอ ค่ะ
metabolism ที่ดีแล้วก็ burn ดีนะคะ
เรื่องวัยเกี่ยวไหมคะ
มีความเกี่ยวเป็นอย่างมากค่ะ
น้องหมอคะแต่จริงๆปัจจุบันเนี้ยพี่ว่าเราเหมือนกับเราเข้าถึงแวดวงการแพทย์ได้ง่ายมากเช่นไม่ต้องไปหาหมอก็ได้นี่นะ
อืม
Google ก็บอกอื
บางคนเนี่ยยิ่ง search ยิ่งรู้สึกสติแตก
ม หน่อย จริง
รู้สึกว่า ฉันจะเป็นหรือเปล่า ตอนแรกปวดท้องธรรมดาสุดท้ายจบแล้วฉันจะเป็นมะเร็งหรือเปล่าเนี่ยอืม
ๆค่ะ จริงๆแล้วเราควรตรวจสุขภาพปีละกี่ครั้งคะ
ถ้าให้ดีนะคะ จริงๆ คือไม่จำเป็นที่คุณจะต้อง check up แค่ครั้งเดียว ทุก สามถึงหก เดือนในการที่เราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะคะ ผลน้ำตาลไขมันไตตับต่างๆของเราก็ถูกเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะนอกจากในเรื่องการตรวจสุขภาพแล้วนะคะ
อืม
พี่อ้อยการได้รับวัคซีนซึ่งมักจะมีคู่กันไปเนาะ
ค่ะ อ่า
สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องของงูสวัสด์
คุณแม่พี่อ้อยเป็น
พี่อ้อยมันคือความ
เป็นตอนเจ็ดสิบทรมานมากทรมานสุดๆใช่
มันคือความทรมานของ ของหมอที่จะต้องเห็นคนไข้เป็นน่ะ
เพื่อนเป็นหมอ